นายมานะนิมิตมงคล ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย โพสต์ข้อความซึ่งเป็นคำกล่าวในงาน Thailand Rule of Law Fair 2025 เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 โดยระบุว่า คนตั้งคำถามกันมากว่าทำไมคอร์รัปชันไม่ลดลง ที่ต้องถามก็เพราะคนเห็นปัญหาเยอะรอบตัว แต่ไม่เห็นการแก้ไขที่ยั่งยืนสักเท่าไหร่ รัฐบาลก็มองแต่เรื่องเฉพาะหน้า ดัชนีคอร์รัปชันถดถอยจนเพื่อนบ้านขยับแซงหน้าไป ประชาชนตื่นตัวแต่ขาดพลังคัดง้าง รัฐธรรมนูญปราบโกงกำลังถูกลดทอนคุณค่า และกำลังจะถูกแก้ไขในเร็ววัน องค์กรอิสระถูกตั้งคำถามที่ตอบไม่ได้จากสังคมมากมาย กระบวนการยุติธรรมและนิติรัฐธรรมผุกร่อน แม้แต่ศาลคอร์รัปชันคนก็ไม่เกรงกลัว สินบนข้ามชาติที่ควรจ่ายเขายอมรับผิดไปแล้ว แต่คนโกงในบ้านเรากลับลอยนวล และเรื่องแม้พอมีหลักฐานแต่เอาผิดตามกฎหมายไม่ได้ การปฏิรูปประเทศคืบหน้าน้อยมาก หลายเรื่องแทบไม่เห็น นโยบาย No Gift Policy กลายเป็นละครฉากหน้า ถ้าจะหยุดวิกฤตนี้อะไรคือจุดเปลี่ยนประเทศไทย ผมขอยกตัวอย่างคอร์รัปชันที่ดูเหมือนเราเข้าใจกันดี แต่ไม่รู้กลโกงและความเสียหายที่ตามมา วันนี้การเลือกตั้งทุกระดับใช้เงินใช้อิทธิพล พึ่งบ้านใหญ่นายทุนพรรคและนโยบายขายฝัน อย่างการเลือกตั้งอบจ.ที่เพิ่งผ่านไปหมาดๆ เราเชื่อกันว่านายกอบจ.จะเป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างส่วนกลางกับเทศบาลและอบต.ในการพัฒนา แต่ในความจริงนายกอบจ.ยังคงอยู่ภายใต้การกำกับของมหาดไทย บ้านใหญ่นักการเมืองและผู้มีอิทธิพล แต่ผลการสำรวจเสียงประชาชน โดยมหาวิทยาลัยหอการค้าชี้ว่า ประชาชน95%บอกว่าในอบจ.มีคอร์รัปชันไม่โปร่งใส และไม่เปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วม มาดูรายละเอียดสักนิด ข้อมูลจากระบบ ACTAI ช่วงปี 2558 ถึงปี 2567 พบว่าอบจ.ทั่วประเทศใช้เงินกว่า 300,000 ล้านบาท หรือร้อยละ 63 ไปกับการสร้างถนน เฉพาะที่นครปฐมปี 65 ถึงปี 66 หมดงบราวร้อยละ 80 ไปกับการสร้างกำแพงป้องกันตลิ่งและถนนเลียบคลอง การลงทุนมากมายเช่นนี้ไม่ส่งเสริม GDP ของจังหวัด เหมือนสร้างถนนให้รถยนต์วิ่ง แต่ไม่สนับสนุนการขยายตัวเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว ไม่เชื่อมโยงการพัฒนาท้องถิ่น ข้อมูลยังระบุว่าโดยเฉลี่ยอบจ.ใช้งบเพื่อการศึกษาเพียง 1.7 ล้านบาทต่อปี และใช้งบน้อยมากเพื่อสร้างตลาดกลาง ส่งเสริมการเกษตร ส่งเสริมพัฒนาอาชีพ ส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการ ที่ใช้มากหน่อยคือการปัญหายาเสพติด แต่เป็นโครงการสำเร็จรูปจากส่วนกลาง โครงการกำจัดขยะก็มีน้อย เพราะเน้นผลักไปฝังกลบตามอบต.ซึ่งอบต.ก็ชอบเพราะได้ซื้อที่ดินได้ผลงาน การสืบค้นข้อมูลที่กล่าวมานี้ยังไม่ครบถ้วน เพราะมีปัจจัยที่ทำให้ตรวจสอบยากหรือหาไม่เจอ เช่น แทนที่จะเขียนตรงไปตรงมาว่าโครงการสร้างถนนก็เขียนว่าโครงการแก้ไขจุดเสี่ยงจราจร โครงการความปลอดภัยบนถนนเป็นต้น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังมีสิทธิพิเศษ ไม่ต้องบันทึกข้อมูลในระบบสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง แต่เลือกไปใช้ระบบของมหาดไทยเอง ทุกท่านครับ เรารู้กันดีว่าอบจ.คือรากฐานประชาธิปไตยและการกระจายอำนาจ ปัญหาที่เกิดได้สะท้อนวิกฤตของประเทศ จากการหยวนหยอมให้ละเมิดหลักนิติธรรม ความอ่อนแอในการเปิดเผยข้อมูลให้โปร่งใส กลไกตรวจสอบภาครัฐ การปิดกั้นไม่ให้ประชาชนรับรู้ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาจนนำไปสู่คอร์รัปชันทำลายโอกาสของบ้านเมืองไม่จบสิ้น ตลอด 13 ปีที่ผ่านมาองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันต่อสู้ด้วยเครื่องมือที่คนไทยเข้าถึงง่าย เช่นเพจหมาเฝ้าบ้าน โครงการข้อตกลงคุณธรรมหรือคอร์สเป็นการสื่อสารให้ข้อมูลความรู้ แต่ยังไม่พอที่จะสู้กับกลโกงที่มีอยู่มากมาย วันนี้จะขอเชิญชวนคนไทยมาร่วมกันสร้างจุดเปลี่ยนของประเทศไทยให้เข้มแข็งมากขึ้น โดย 1. ร่วมมือกันทำงานเป็นเครือข่ายอย่างจริงจังกับทุกฝ่ายที่เห็นสอดคล้อง ไม่ต้องคิดเหมือนกันทุกอย่าง เพื่อให้เกิดแรงสนับสนุนอีกร้อยเท่าพันเท่า 2. ชวนคนรุ่นใหม่มาเป็นพลังร่วมกัน ทั้งข้าราชการ นักวิชาการ สื่อมวลชน คนค้าขาย และประชาชนทั่วไป 3. สร้างกระแสสังคมด้วยข้อมูลและความรู้ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนทัศนคติบางอย่าง 4. ประชาชน ภาคธุรกิจ เจ้าหน้าที่รัฐ ต้องร่วมผลักดันการแก้ไขปัญหาที่รัฐแกะไม่ออกปฏิรูปไม่ได้ เช่น การเปิดเผยอย่างโปร่งใสของภาครัฐ จะด้วยเทคโนโลยี หรือการเข้าไปมีส่วนร่วมทุกรูปแบบ ต่อต้านคอร์รัปชันคือจุดเปลี่ยนประเทศไทย